หม้อที่สั่งมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาแกะไปพร้อมกันเลยค่ะ มีที่นึ่งมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มีปลั๊กไฟ มีคู่มือนะคะ เดี๋ยวเราจะหุงข้าวนะคะ แล้วด้านหน้าของอาหารนะคะ แอนอาจจะทำไข่ทรงเครื่องนะคะ ก็จะได้เป็นเมนูอาหารในหนึ่งมื้อเผื่อเพื่อนๆไปทำทานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ก็มีรอยมานิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นด้านนอก ด้านในนะคะ ก็เหมือนเทฟลอน คิดว่าถ้าทำความสะอาดนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำนุ่มๆนะคะ มาถูๆเช็ดๆ ก็จะทำให้ด้านในไม่เป็นรอยนะคะ อายุการใช้งานก็จะยาวด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาทำอาหารไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะใช้ข้าวนะคะที่1ถ้วย ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ที่ซื้อหม้อตัวนี้นะคะ เพราะต้องการดูว่า มันมีความกระทัดรัดสำหรับเราทานข้าวได้คนเดียวหรือ2คนหรือเปล่านะคะ เราอยากรู้ว่าในหม้อใบนี้นะคะ ถ้าเราหุงข้าว1ถ้วยเราจะทานได้ 1-2 คนไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่เมนูนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ ข้าว1ถ้วยล้างน้ำแล้ว เติมน้ำลงไปค่ะ พอเราเติมน้ำท่วมข้าวนะคะ เราก็วัดค่ะ เราจะใช้ข้อนิ้วของเรานะคะ เป็นการวัด โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ปริมาณน้ำที่เราใส่ในข้าวนะคะ ก็ประมาณ1ข้อนะคะ ไม่ต้องเต็มก็ได้นะ ก็จะต่ำกว่านิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องล้น แล้วก็ไม่ต้องเต็มมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปิดฝา เหมือนการหุงข้าวทั่วไปเลยค่ะ แอนจะใช้ไฟที่2ขีดนะคะ เริ่มต้นหุงข้าวนะคะ จะกดไฟไปที่2ขีดเลยค่ะ หม้ออันนี้นะคะ ไม่มีระบบเด้งเองนะคะ เราต้องคอยมาเช็คว่าช่วงไหนที่เรา จะมาใส่ไข่ด้านหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงทำไข่กันค่ะ เตรียมน้ำมันหอยเพิ่มนะคะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสเขียวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ในไข่ ตอนที่เราเอาเครื่องทั้งหมดมาลงกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแอนจะเพิ่มไข่อีก1ฟองนะคะ เพราะว่าดูจากเครื่องแล้วนะคะ เครื่องเยอะเลยต้องเพิ่มเนื้อไข่ค่ะ น้ำมันหอยนะคะลงไปค่ะ ชอบรสจัดแล้วก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ถ้าอยากชอบกลมกล่อมก็อาจจะลดสัดส่วนลงมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ซอสภูเขาเขียวนะคะ ฝาเขียว ทยอยใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ ข้าวเริ่มเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ เราต้องเอาชามมารองด้านล่างนะคะ เพราะว่า มันล้นนะคะ จะคอยดูข้าวนะคะว่า น้ำใกล้หวดหรือยังนะคะ ลักษณะนี้แล้วนะคะ แอนก็จะเปลี่ยนไฟให้เป็น1ขีดนะคะ ตรงด้านล่างนี้นะคะ ให้เป็น1ขีดตามนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแอนจะเอาไข่ใส่เข้าไปนะคะเพื่อนๆ พอเราเทเครื่องปรุงลงไปในข้าวแล้วนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนไฟนะคะ ให้เป็น2ขีดดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แอนเอาจานมารองนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้น้ำนะคะ ได้ทะลัก แล้วเดี๋ยวเรานะคะ จะมารอดูตอนไข่สุกกันค่ะ เดี๋ยวแอนจะคนข้าวนะคะ ข้างล่างขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ไข่นะคะ ได้ลงไปข้างล่างบ้าง ตอนนี้นะคะ ความร้อนทำงานเฉพาะด้านล่าง ด้านบนจะมาไม่ทั่วถึงนะคะ ถ้าไข่ลงไปด้านล่างนะคะ ไข่ก็จะได้สุก เราเลยต้องเอาข้าวนะคะ ขึ้นมาด้านบนบ้าง 1ถ้วยสำหรับที่เราหุงเมื่อกี้นะคะ อาจจะเยอะไปสำหรับเขา แล้วก็ไข่3ฟองก็อาจจะเยอะไปนะคะ เราเลยต้องใช้วิธีนี้ช่วยเพื่อทำให้ไข่สุกไวๆนะคะ ในข้าวนะคะจะมีรสชาติอยู่แล้ว ก็จะเหมือนข้าวผัดนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่า จะออกมาไม่อร่อย จะไม่เหมือนไข่เจียวหรอกค่ะ เพราะว่า น้ำไข่นะคะ ได้ซึมเข้าไปตามข้าวหมดแล้ว ตอนนี้นะคะ เรารอแค่ไข่ให้สุกเราก็ทานข้าวได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอไข่นะคะ ให้ออกขาวๆกว่านี้นิดนึง ไม่ให้เป็นใสๆนะคะ แอนคิดว่าก็น่าจะทานได้แล้ว เพราะว่าแอนสังเกตว่าหลังจากเราเอาไข่ลงไปนะคะ ความร้อนจะอยู่แค่ด้านล่าง ไข่อยู่ด้านบนนะคะ มันก็จึงทำให้ไข่ไม่สุก เพราะฉะนั้นนะคะ เราเอาเนื้อไข่ที่อยู่ด้านบนลงไปข้างล่างเลยค่ะ เพื่อเป็นการช่วยนะคะ กระทะใบละ100 กว่าบาทนะคะทำอะไรได้ไม่มากหรอกค่ะ แต่ถ้าเราทำอาหารเฉพาะเราหรือ 1-2 ท่านนะคะ ก็ถือว่าสะดวก น่าทานแล้วค่ะ กลิ่นหอมแล้วค่ะ ไข่เริ่มสุกแล้วด้วย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ แอนก็มีน้ำพริกมาเพิ่มนะคะ ให้เพิ่มความเผ็ดความแซ่บขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีน้ำพริกกากหมู แล้วก็น้ำพริกมันกุ้งนะคะ ไข่แดงที่แอนนำมาตกแต่งนี้นะคะ แอนก็ได้มีการสอนไปบ้างแล้ว ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ ในคลิปที่แอนลงสอน เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ไหมคะ ฝากแนะนำนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วมาชมนะคะว่าคลิปถัดไปนะคะ แอนจะมาทำอะไรทาน ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ